Wassup Wassup ขอถามหน่อยครับ ของกินอร่อยเนี่ยเก็บไว้กินก่อนหรือว่าเก็บไว้กินทีหลัง
เออส่วนมากจะกินก่อนค่ะ
แล้วอะไรคือสิ่งที่จะกินก่อนในสปาเกตตี
ก็น่าจะเป็นแบบข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wassup Wassup ขอถามหน่อยครับค่ะเราก็มาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสำรวจความคิดเห็นของชาว ยู บี ยู กันค่ะว่า ของกินอร่อยเนี่ยเก็บไว้กินก่อนหรือว่ากินทีหลังค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าชาว ยู บี ยู เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง Let's go สวัสดีค่ะ อยู่คณะอะไรคะ
อยู่คณะบริหารค่ะ
น้อง
เฟิร์สค่ะ
มิวค่ะ
น้องหมิวนะคะ เราก็จะมาถามน้องเฟิร์สกับน้องหมิวนะคะว่าของกินอร่อยเนี่ยเก็บไว้กินก่อนหรือว่าเก็บไว้กินทีหลังค่ะ
ของกินอร่อยนะคะ เก็บไว้กินที่หลังค่ะ
เมนูอะไรที่เป็นของอร่อยสำหรับเรา
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ จะเก็บหมูไว้กินที่หลัง
ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันค่ะ ชอบเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากค่ะ จะเก็บไว้กินทีหลังเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันจะได้รู้สึกถึงความอร่อยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ความอร่อยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว ขอบคุณค่ะ เรามาดูทางฝั่งวิศวะกันบ้างค่ะว่า ของกินอร่อยนะคะ จะเก็บไว้กินก่อนหรือว่าเก็บไว้กินทีหลังค่ะ
กินก่อนครับ
ทำไมอะคะ
อ่าเพราะว่าชอบครับก็เลยกินก่อน
กินหลังครับ
ทำไมทำไมถึงเลือกกินหลัง
อดเปรี้ยวไว้กินหวานครับ
อ่ะอันนี้อะคะ
กินก่อนครับ
ทำไมถึงเลือกกินก่อนคะ
ก็หิวอะหิวอยากกินแล้วอร่อยอร่อยกินก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรอะคะ
ชื่อกายครับ
ชื่อนัทครับ
ค่ะจะถามกายกับนัทนะคะว่า ของกินอร่อยเนี่ย มักจะเก็บไว้กินก่อนหรือว่าเก็บไว้กินทีหลังคะ
เอ่อแยกให้แฟนกินครับ
เก็บไว้ให้แฟนกินให้แฟนกินก่อน
เอ่อให้แฟนกินหลังครับ
แล้วเมนูไหนที่เรามักจะกินกับแฟน
เอ่อซอยจุครับอย่างต่ำ
ซอยจุโอเป็นอะไรที่ตีมากๆ แล้วอันนี้อะคะ
ก็ของอร่อยก็ต้องกินก่อนอยู่แล้วครับ
อย่างเช่นเมนูอะไร
อ่าอร่อยสุดก็หมูกระทะแล้วล่ะครับ
หมูกระทะเนี่ยกินอะไรก่อนเป็นสิ่งแรก
อ่าหมูแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ หลังจากที่เราอยู่โรงอาหารนะคะ เราก็ย้ายมาที่คาเฟ่กันบ้างค่ะ เราจะมาถามชาว ยู บี ยู ที่นี่นะคะว่าของอร่อยกินก่อนหรือเก็บไว้กินทีหลังค่ะ Let's go Wassup Wassup ขอถามหน่อยครับ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบีมค่ะ
เราก็จะมาถามบีมนะคะว่าของกินอร่อยเนี่ยเก็บไว้กินก่อนหรือว่าเก็บไว้กินทีหลังคะ
เออส่วนมากจะกินก่อนค่ะ เพราะว่าถ้ากินข้าวไปแล้ว ถ้ามันอิ่มก็จะแบบไม่ได้กินของอร่อยที่เราเตรียมไว้ค่ะ
แล้วเมนูอะไรที่แบบเป็นเมนูโปรดแล้วก็อร่อยสำหรับเรา
เออส่วนตัวนะคะชอบสปาเกตตีค่ะ
แล้วอะไรคือสิ่งที่จะกินก่อนในสปาเกตตี
จะเป็นแบบพวกเอ่อข้าวอย่างเงี้ย
ข้าวในสปาเกตตี้นะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาที่ทางนี้กันบ้างนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อไซมอนครับ
ไซมอนอยู่คณะอะไรคะ
อยู่อันคณะอันวิศวะไฟฟ้าครับ
วิศวะไฟฟ้ามาถามหนุ่มวิศวะไฟฟ้ากันบ้างว่า ของอร่อยเนี่ยเก็บไว้กินก่อนหรือเก็บไว้กินทีหลังคะ
ถ้าเป็นของอร่อยก็เก็บเอาไว้กินทีหลังครับ
ทำไมถึงเลือกเก็บไว้กินทีหลัง
เพราะว่าถ้ากินก่อนมันจะรู้สึกไม่ค่อยดีครับ ถ้ากินทีหลังมันจะรู้สึกอร่อยดีครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมว่าเมนูอะไรที่แบบเราต้องเก็บไว้กินทีหลัง
มันก็ต้องเป็นผัดกะเพรานี่แหละครับ
ผัดกะเพรานี่เอาอะไรเก็บไว้กินทีหลัง
ผัดกะเพราก็เอาพวกผัดกะเพราไก่หมูนี่แหละครับ
แล้วแล้วกินอะไรก่อน
กินไก่ครับ กินไก่ก่อน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อออมค่ะ
มาจากคณะอะไรเอ่ย
คณะเภสัชค่ะ
เราจะมาถามคุณออมนะคะ ว่าของกินอร่อยเนี่ย เราจะเก็บไว้กินก่อนหรือว่าเก็บไว้กินทีหลังคะ
อ่าเก็บไว้กินทีหลังค่ะ
ทำไมถึงเลือกเก็บไว้กินทีหลังเอ่ย
เพราะว่ารู้สึกว่าเราแบบว่าอยากเก็บของอร่อยไว้กินทีหลัง เพราะว่าแบบมันพิเศษหน่อยอะเก็บไว้กินทีหลังอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วเมนูนั้นก็คือ
อ่าอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้อ่าก๋วยเตี๋ยวเนาะมันก็จะมีแบบมีเส้นมีเนื้อมีลูกชิ้นอะไรเงี้ยอ่ะเนี่ยก็จะแบบว่าชอบกินลูกชิ้นใช่ไหมก็จะเก็บลูกชิ้นไว้กินทีหลังเพราะว่าแบบพิเศษสุดอ่านั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ What's up What's up วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ตลาดบังเอิญเป็นซีนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะมาสำรวจความคิดเห็นของชาว ยู บี ยู กันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร Let's go ตามมาเลย ค่ะ ชื่ออะไรกันคะ
ชื่อบิ๊กครับ
ชื่อนโมครับ
เราก็จะมาถามบิ๊กกับนโมนะคะ ว่าของกินอร่อยเนี่ย มักจะเก็บไว้กินก่อนหรือว่าเก็บไว้กินทีหลังคะ
เก็บไว้กินทีหลังครับ
ทำไมเอ่ย
เพราะว่าของอร่อยเนี่ยมันเป็นของแรเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไว้กินสุดท้าย
แล้วเมนูนั้นก็คือ
เมนูนั้นก็คือก๋วยเตี๋ยวครับ
เก็บอะไรไว้กินสุดท้าย
เนื้อแล้วก็ลูกชิ้นครับ
แล้วนโมอะคะ
เก็บไว้กินทีหลังครับ ของอร่อยเป็นของแรเหมือนกันครับแบบสิ่งที่เราชอบเราแบบเราเก็บไว้ปิดท้ายครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อกิ๊กค่ะ
ชื่อเต่าครับ
ของกินอร่อยเนี่ยมักจะเก็บไว้กินก่อนหรือว่าทีหลังคะ
อ่าถ้าอร่อยก็กินทีหลังค่ะ
นะคะคุณต่อ
ก็บางทีก็กินก่อนบางทีก็กินทีหลังครับผม
ขอบคุณค่ะ What's up What's up ขอถามหน่อยครับ มาในช่วงสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาสรุปความคิดเห็นกันในเรื่องของอร่อยกินก่อนหรือว่าเก็บไว้กินทีหลังนะคะคำตอบส่วนใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องของการของกินอร่อยเนี่ยจะต้องเก็บไว้กินทีหลังค่ะเพราะว่าอยากจะตักตวงความสุขครั้งสุดท้ายไว้นะคะ แต่ในส่วนหนึ่งนะคะ ก็มีคนที่เลือกคำตอบว่าของกินอร่อยเนี่ยคือมันต้องกินก่อนเพราะว่าอดใจไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะลำดับการกินเป็นยังไงนะคะ สุดท้ายแล้วของอร่อยมันก็อยู่ในท้องเราค่ะ แต่ว่าตอนนี้ตับไม่ไหวแล้วนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ